สนับสนุนโดย iMac Power 2 ศูนย์รวมเครื่องมือและอุปกรณ์ช่าง หาซื้อได้ที่ Shopee Lazada และร้านค้าชั้นนำ สวัสดีครับเพื่อนๆ มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับผม วันนี้ครับมีมีดด้ามประกบนะครับ ฟูลแทงนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีมีดคัตติ้งอยู่ 3 เล่มนะครับ แล้วก็มีดเหน็บนะครับอยู่ 2 เล่ม แล้วก็คูราคา 1 เล่ม แล้วก็จะเป็นทรงมีดมองโกครับ เป็นสไตล์มีดแคมป์นี่แหละครับ แต่เป็นมีดแคมป์สไตล์มองโกครับ เหมือนในหนังจีนสมัยโบราณนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่ 1 กันนะครับ มีดคัตติ้งนะครับ ครับผม มีดคัตติ้งเล่มที่ 1 นะครับ ความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับผม ความกว้างอยู่ที่ 2.2 ครับ เดี๋ยวนะครับ 2.3 นิ้วนะครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ นี่ครับ ปาดคมสวยนะครับ เล่มที่ 1 2 3 นะครับ ความยาวความกว้างนะครับ เท่ากันนะครับ ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ นะครับ 1 2 3 นะครับ ความยาวเท่ากันนะครับ ทั้งหมดนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบขมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เอาเล่มที่ 2 นะครับ 12 นิ้วนะครับ เท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ 12 นิ้วนะครับ 2.3 นะครับ เนี่ยครับ เท่ากันนะครับ ง่ายดีนะครับ ดูแค่การปาดผิวแค่นั้นเองครับ สวยงามนะครับ นี่ดูด้านนี้ครับ ด้ามครับ ไม้พยุงดำนะครับ ออกลายแดงนิดๆนะครับ สวยงามนะครับ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ราคา 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทครับ เป็นราคาพร้อมส่งนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ท่านไม่รู้จักผม ผมไม่รู้จักท่านนะครับ แต่เพื่อเซฟตัวท่านนะครับ ถ้าท่านคิดว่าทางเรา เป็น 18 มงกุฎหรือทางเราไม่ส่งของนะครับ เรา จึงต้องเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ มาดูเล่มที่ 3 ครับ ปาดผิวสวยงามมากนะครับ ด้ามครับ อีกด้านครับ ผมว่ากำลังพอดีนะครับ ความยาวประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด 1,300 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่ 4 อิเนปครับ แต่งหลังเป็นโคมหลอกนะครับ ปาดผิวนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟที่สวยงามมากครับ ด้ามครับ ด้ามสวยมากครับเล่มนี้ครับ เพื่อนๆคงจะสงสัยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ลวดทองเหลืองนะครับ มาทำเป็นหมุดนะครับ หมุดทองเหลืองนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหมุดโมเสสนะครับ ตรงนี้คือรูรอยเชือกนะครับ หรือตาไก่นะครับ ก็เป็นหมุดนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ ก็รวมกันแล้วเนี่ย2 4 5 จุดนะครับ ทำด้ามสวยงามมากนะครับดูครับ มีเว้ามีมนนะครับ จับแล้วพอดีมือนะครับ จับแล้วกระชับมากนะครับ จับแล้วไม่เจ็บมือครับ บางช่างจะทำด้ามเป็นเหลี่ยมครับไม่สวยนะครับ ตัวนี้คือมนนะครับเนี่ยครับ จับแล้วมันไม่เจ็บเลยนะครับ นี่ครับ เล่มนี้จะโดนขายก่อนแล้วมั้งเล่มนี้ครับ 1,300นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วนี่อีกเล่มหนึ่งเป็นงานสวยมากนะครับ เป็น อิเนปนะครับ งานทิ้งผิวขาวนะครับ กรีดร่องเลือดร่องน้ำไว้นะครับ ตรงบนสันนะครับ สวยงามมากนะครับ ความยาวนะครับ เล่มนี้นะครับ อยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ อ๋อ ผมลืมวัดเล่มนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เล่มนี้นะครับ เล่มที่ 4 นะครับ ความยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับ สันนะครับอยู่ที่ 6 มิลไล่ปลายนะครับ เอาละครับเล่มนี้ความยาวนะครับ12 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับไล่ปลายครับ สวยนะครับ ตรงหลังนี่จะแต่งคมหลอกนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุง ดำนะครับ ด้ามเล็กบางสวยครับจับกระชับมือนะครับนี่ครับ ครับ 1,300 บาทนะครับเล่มนี้ก็น่าจะไปก่อนเลยนะครับ ครบเครื่องเรื่องเดินป่าเลยครับนะ สวยงามตามตำราครับ เล่มต่อไปครับกุลขาครับ กุลขาเล่มนี้ใบจะกว้างนะครับ สวยนะครับแล้วก็กรีดร่องเลือดนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่2.5 เลยนะครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับ ปลายปลายนิดๆนะครับ ด้ามครับนี่ สวยนะครับ ออกโทนดำนะครับมีลายแดงนิดๆนะครับ ด้านนี้ออกแดงสวยนะครับ นี่นะครับ กุลขานะครับเวลาใช้ฟันนะครับน้ำหนักจะทิ้งตรงนี้นะครับทิ้งใบตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เล่มสุดท้ายนี่ แปลกแหวกแนวเลยนะครับ นี่ทรงมีดแคมป์มองโกครับ ในหนังจีนโบราณนะครับ ความยาวอยู่ที่ 12.5 ครับ ความกว้างครับอยู่ที่ 2.4 ครับสันประมาณ 6 มิล 6.5 สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ด้าม สวยนะครับ สวยทุกเล่มแล้วครับด้ามนะครับ เอาละครับจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ราคาเล่มละ 1,300 บาทนะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือ ID Line นะครับ คนไหนแอด ID Line ไม่เป็นก็แอดเบอร์โทรก็ได้ครับแอดเบอร์โทรศัพท์ครับเดี๋ยวไลน์มันเด้งขึ้นมานะครับติ้งต้องติ้งต้องนะครับแล้วก็คุยกันในไลน์เลยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ